กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่านครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า บ่ายแล้วนะครับ วันที่ 15 วันจันทร์ที่ 15 ครับบ่ายแล้วตอนนี้
เขาสั่งกัน
นะครับ คือแอดวิไลได้เกริ่นไว้นะครับ แนวทางตัวเลข ที่มาแรงนะครับ ที่ชนกันหลายที่สุดนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 5 แต่งวดนี้นะครับได้อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 นะครับ เข้ามาเบิ่งกันว่าตัวใดจะถูกใจ FC ทางช่องกันนะครับ 3 อันดับงวดประจำวันที่ 16 นะครับ กันยายน 2568เอาครับมื้อนี้ถือว่า แดดแบบอัศจรรย์นะครับ แดดร้อนแห้ง นะครับ แดดบานนี้กับ ทีมงาน นะครับทีมงานสายจวดกินตำบักหุ่งบาน
ของมางามอยู่มาทาย
ญาติกันนะครับ
ของบ่สวย
ญาติที่ยังกันละบาน
น่าตีน
ฮะตำบักหุ่งบ่ตำมั่ว
ตำตีน
ตำตีนตำปลา
เชื่อไหม
น้องเดียคือกวนหมู่ละบานนี้คือบ่กินน้ำหมู่ ฮะ
เม็ดบอกกูอะไรเด้อ
อยู่ซื้อกับตีนมาเตะปากกัน
คือบ่กินน้ำหมู่ กินให้มันเบิดเด้อน่ะป้าเถอะ
ไม่กินไหนมันดูเดือดในเป็นยังแป้ง
คือ อันนี้แต่ว่า
เหลือแต่มักนาวนี่แล้ว
ค่าหยาคำหลวง
มาเอาน้ำยาปะ
เชียแต่แลนแต่แลนอยู่เว้ย
ปะปะ อืม
มีขนมเส้นพร้อมมีข้าวปุ้นพร้อม
พูดมาแต่ลาวพุ่นเด้อนี่เด้อ
ข้าวปุ้นมาแต่ลาวซั่นลูกไผ่ว่า
เอาอีดีเหรอเบิ่งเสียนมันนี่นะ
แม่นี่นี่อันนี้
ผู้ใดอยากได้สั่งเลย
อืม
สั่งมานะครับข้าวปุ้น
ขอบคุณลาวแท้
ลูกไผ่มาแต่ลาว
ไปร่มไปเลยน้ำยา
น้องเดียคือบ่กินน้ำหมู
พ่อเฮ็ดเป็นข้าวสร้างของมากินพ่อ
มาเบิ่งกันนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะ ถ่ายทำบรรยากาศสดๆอยู่หน้าบ้าน ลูกสะใภ้ลูกสาว พากันญาติตำบักหุ่งกันนะครับ
คลิปอยู่เฮ็ดคลิปอยู่
ครับมาเบิ่งกันตัวเลขแนวทางนะครับ ตัวเลขที่ชนกัน มีสำนักใดเนี่ย คัดออกมาแล้วนะครับ FC อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 งวดนี้นะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 ได้ 3 อันดับนะครับ ได้ 3 อันดับ
มาเลยจ้า
มาเบิ่งกัน
เว้าแล้วก็หัวเราะเจ้าของทั้ง
นะครับ อันดับหนึ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันเลย อันดับหนึ่งนะครับนี่แอดวิไลเช็คออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ แอดวิไลกันออกมาแบบนี้ เช็คออกมาให้แล้ว มาเบิ่งกันนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งอันดับที่สอง อันดับที่สามนะครับ อันดับหนึ่งครับมีอยู่ สองคู่นะครับวันนี้ อันดับหนึ่งสองคู่นะครับคือ64 69นี่คืออันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่สอง มีชุดเดียว อันดับที่สองคือ60นี่คืออันดับที่สองนะครับแคปหน้าจอกันเลย อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สามมีสองคู่
เอาไปแป้ง
เหมือนกันนะครับคือ
มาหายาไม่ย่างจังไหนดอกเว้ย
07
ปัดออกปัดออกให้ลูกกูแน่คนนั้นนึงคูรูอยู่พุ่น
ชุดที่สองคือ42
มามาหา
42นะครับ นี่คือ ตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายน บางท่านอาจจะถามนะครับเป็นบนหรือเป็นล่าง ก็คือรวมนะครับ รวมเป็นบนล่างนะครับ FC รวมเป็นบนล่างนะครับ แอดวิไล สรุปให้นะครับ
อย่าไปอย่าไปแป้งไปอยู่แป้ง
สรุป
แป้ง
วันที่
ไปดูแม่
แอดวิไลสรุปให้วันที่15นะครับมื้อนี้วันจันทร์ที่15กันยายนครับ 2568อันนี้คือตัวเลขแนวทางอันดับหนึ่ง งวดนี้ถึงอันดับ3นะครับ เพราะว่า เช็คเบื้องแล้วได้3อันดับก็คืออันดับหนึ่งครับทวนอีกรอบหนึ่ง ได้46กับ49นะครับ ที่ชนกันเยอะที่สุดมาอันดับหนึ่ง อันดับที่สองครับได้ชุดเดียวคือ60อันดับที่3ได้2ชุดนะครับ ก็คือ07กับ42รวมแล้วนะครับจะเป็นตัวเลข5ชุด รวมทั้งอันดับ1ถึงอันดับ3นี่นะครับรวมแล้วจะเป็น5ชุดก็คือ64 69 60 07 42 FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ สามารถจัดได้เลย5ชุดนี้นะครับ ก็คือแอดวิไลบอกนะครับ คัดออกมาเพราะว่าบางชุดก็เป็นบนล่างนะครับ ก็เลยคัดออกมาเลยบอก FC ว่าเป็นบนล่างเลย 5 ชุดนะครับ สามารถจัดได้นะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะคัดเอาตามอันดับที่แอดวิไลเสนอมานะครับ อันดับ 1 คือ 64 กับ 69 อันดับที่ 2 60 อันดับที่ 3 07 กับ 42 หรือว่า FC ท่านใดมีทุนแน่กะพิจารณาเอามี 5 ชุดนะครับ มี 5 ชุดนะครับ นี่คือตัวเลขทุกสำนักที่ทางช่องแอดวิไลนะครับ ได้นำเสนอฝาก FC แล้วก็เอามารวบรวมนะครับ เช็คใช้กันเบิ่งว่าตัวใดอามาแห้งที่สุดนะครับ สรุปแล้วได้5 ชุดนะครับ อันดับ 1 ถึงอันดับ 3 งวดนี้นะครับจังไดก็ฝากแชร์ออกไปคลิปนี้นะครับ สรุปตัวเลขที่ชนกันเยอะที่สุด 1 2 3 นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากล่า FC ทางช่องไปนะครับกับตัวเลขแนวทางสรุปแล้วนะครับ สรุปไปเบื้องแล้วนะครับคงจะชัดเจน FC คุณพ่อคุณแม่คงจะแคปหน้าจอไว้แล้วนะครับตัวเลขแนวทางที่ชนกันอันดับ 1 ถึงอันดับ 3 นะครับเข้ามาคุยกันเอากลับมาวันนี้คือเบิดแล้วว่าสิมากินน้ำ
มาบ้านแล้ว
เดี๋ยวจะถาดเป้า
มักนาว <laughs> ยังมักนาวอยู่พอ
กินทำไมมักเน่ามันเป็นยา สดใส่ส่วนใส่ตัว
เสียบอยู่เด้อโอ้บ่มีหอยเนาะ
นี่บอกขอบคุณเล่า
แมน
ข้าวปุ้นลาว
เส้นหน่อยๆ
ผู้ใดอยากได้ก็ทักมาข้าวปุ้นแห้งเป็นข้าวปุ้นแห้งแต่ว่าเส้
แซ่บ
เขามาลวกกันไหมบ่เนี่ย
นพ่อปานแม่นพ่อปานข้าวปุ้นบีบสด
ๆลวก ลวกบ่โดน
แซ่
เส้น
ลวก
บอยู่
น้อยอ่อน
แมน
แซ่บแซ่บอยู่
สาวลาวเพิ่นมีมาขาย
คลิปนี้จากลากันไปสวัสดีครับ